สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะปาไปแป๋งของกิ๋นเมืองๆ กั๋นแหมแล้ว เมนูนี้ชื่อว่าคั่วแห้งไก่ครับ ก่อนอื่นเราก็ไปเตรียมไก่กั๋นก่อนนะครับ จะเป๋นไก่เมืองไก่พันธุ์ก็ใส่ได้หมดนะครับ ต่อไปก็จะเป๋นผักตี้เฮาใส่คั่วแห้งนะครับ เป๋นใบโกสน ใบเล็บคุด ใบจันทน์ ส่วนมากจะเป๋นสมุนไพรร้อนๆ นะครับ นี่ครับ แต่ผมเก็บมาหื้อนักไว้นักบอด ต่อไปเฮาจะตำพริกแก๋งนะครับ ใส่เม็ดหอมป้อมลงไปนะครับ ใส่พริกแห้งลงไปนะครับ ต่อไปจักไคร้ หอมแดง กระเทียม ขมิ้นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ต่อไปใส่เกลือหื้อหน้อย ตำหื้อมันปอเหลือกนะครับผม จากนั้นก็ใส่กะปิหื้อหน้อยนะครับผม บดๆ บี้ๆ ขยี้เข้าด้วยกั๋นนะครับ ใส่น้ำฮ้าหื้อหน้อยนะครับ เสร็จแล้วบ่ก็ตั้งเต๋าได้เลยนะครับ ตั้งกระทะน้ำมันฮ้อนๆ ใส่พริกแก๋งลงไปคั่วก่อนนะครับ คั่วพริกแก๋งจ๋นสุกจ๋นหอมแล้วบ่ใส่ไก่ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ หื้อไก่มันสุกนะครับ นี่ครับ ไก่สุกแล้วบ่ใส่น้ำล้างครกไปหื้อหน้อยนะครับ สูตรเด็ดครับ คนไปคนมาจ๋นหอมขิวงาดๆ นะครับ จากนั้นก็เอาผักตี้เตรียมไว้ใส่ได้เลยนะครับผม ปะโถ ผักเต็มกระทะ คนปอบ่ได้ผ่อหั้นลอ จากนั้นก็พยายามคนผักหื้อมันหยอบลงก่อนนะครับผม หยอบแล้วบ่เพิ่มความหอมนะครับ เพิ่มใบมะกรูดไปหื้อหน้อยนะครับ เพิ่มความนัว ใส่ผงนัวหื้อหน้อย คนหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ เสร็จแล้วบ่หอมชอดๆ กิ๋นข้าวได้ ต่อไปจะเป๋นเมนูอะหยัง ฝากกดติดตามตวยนะครับ